อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งชั้นหนึ่งขึ้นมาเนาะพี่น้อง ชั้นหนึ่งอีก อันนี้เป็นสองชั้น ห้องนี้สองชั้น
Langsamer Brise.
ขึ้นมาทางเทิง ขึ้นมาทางเทิงก็เห็นเบิดชมวิวทิวทัศน์ หน้าร้อนนี่คนสิเต็มเลยดิพี่น้องจ๋า หน้าร้อนนี่คนมาเต็มเลย แนวมันอากาศแนวมันแดดแดดเถอะเนาะคนเมืองนี่เพิ่นมักแดดเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ปราสาทโฮมบวก เมืองนี้เพิ่นยามแดดมาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ย้านแดดคือบ้านเฮาเดะเพิ่นบ่ย้านย้านดำเดะ เพิ่นมีแต่เอาแดดวิตามินเนาะค่ะเนาะวิตามินผิวหนังวิตามิน เพิ่นก็มันนี่ล่ะ เต็มอยู่เอาขนมขนมมา แตกแซวแซวอยู่ โฮมบวกพี่น้อง อันนี้จักชั้นนี่หนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปราสาทโฮมบวก หนึ่งพันหกร้อยปี โอ้หนึ่งพันหกสิบหกสิบหกหมื่นไหมพี่น้อง โอ้หนึ่งพันหกแม่นหนึ่งพันหกร้อยปีละ หนึ่งพันหกร้อยปี นี่ หนึ่งพันหกร้อยปีว่าแม่นอันหกหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ ยายก็จำยายก็ไล่เลขผิดเนาะ ไป
Der Sandstein.
เนี่ยเก็บไปอันตะ อุ่นเด่น เฮียขั้นมาแล้วเพิ่นอะเด้อ
Nein,
ฮะ
nein.
ลงหนีได้บ่มันก็น่ะก่อนเด้อพี่น้อง
Da ist ein Weg für die Soldaten.
โอ้อันนี้มันเป็นทางอันยาง ทางยางอันเพิ่นสมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นทางยางเพิ่น อันนั้นก็เป็นแม่นหนึ่งอีกเด้พี่น้อง แต่ว่าต้องกลับไปทางเก่า เนี่ย นี่แหละยายก็มานอนอยู่แถวนี้แหละพี่น้องนี่พุ่นเดี๋ยวสิพาไปเนาะ พี่น้อง เข้ามาในนี่มืด อันนี้ก็เป็นห้อง โอ้ห้อยคนเข้ามาหลายกัน พี่น้อง หม้องนี้มันมืดบ่เห็นหุ่ง ก็เป็นห้องนะพี่น้องห้อง เป็นห้องเป็นห้อง ห้องเป็นห้องมืดๆเนาะ มันอากาศมืดพี่น้องเอ้ยคันอากาศนั่นก็สิไคอยู่ดอกนี่ มันบ่แดดมื้อนี้ นี่เห็นบ่ นี่ก็เป็นห้องออกห้องอีกห้องหนึ่ง สิพาลงไปข้างล่าง มีคนมาย่างอยู่ที่พี่น้อง คนมาย่างดีดี พาย่างไปอีกฝั่งหนึ่ง
Das ist, das ist nicht der Weg, wo du gesehen hast.
<laughs> พี่น้อง ว่าไงเราไปหาหมู่เรา บัดที่ย่างมาหมองนี้ หมองนี้เป็นสถานที่โล่งนะคะเนาะ แม่นหมองจัดงอกจัดงานเพิ่นเนาะทางนั้นสิแม่นที่อยู่อาศัย ทางนี้สิเป็นหมองจัดงานจัดหยังไหมพี่น้อง พามาเบิ่ง คนก็ย่างขึ้นมาบ่ขาด บ่ว่าหิมะบ่ว่าลมบ่ว่านั้น คนนี่สิมาเต็มเลยดิพี่น้องจ้า <laughs> คันบ้านเฮาเนาะ อันอันยามแดดออกเนาะหน้าร้อน อากาศดี ดี อันนี้ก็จะเป็นห้องเด้เนี่ยเนาะ ห้องเด้อพี่น้องห้องเด้อ ห้องนอนห้องหยังเนี่ยสิแม่นนี่ เป็นห้องอีกห้องหนึ่ง อากาศดีดีลมเย็นสวยสวยดีขนาดแดดแดด แต่มาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์นี่เพิ่นผู้ใดอั่นหน้าร้อนเพิ่นบ่มีอั่น อัวหลับบ่มี holiday นะพี่น้องเพิ่นก็สิพาลูกพาหลาน ขี่จักรยานขึ้นมาเทิงพี่ล่ะ ยายก็คือกันคันยายบ่ได้ไปทางใด อีสานฝรั่งก็ มาพี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะ อันนี้มันเป็นสถาน เป็นที่โล่ง คือสิแม่นหม้องจัดงานจัดหยังไหมพี่น้องมันเป็นหอเนาะ นี่เห็นบ่ เป็นหอขึ้นเป็นกำแพง นี่ อันนี้เป็นห้องใต้ดิน นี่หม้องกักขังอันพ่อใหญ่ว่าหม้องอันกักนักโทษว่าซั่นว่านี่ นี่ห้องใต้ดินนะพี่น้องทางนั้นก็แม่น ห้องบักใหญ่แต่ว่า บ่กล้าไปเปิด นี่ นี่ที่ประจำ อีสานฝรั่ง มานั่งเล่น ค่ำๆจังเมียพี่น้องเอ้ยหม้องนี้ล่ะ เพิ่นเห็นบ่ กำแพงเพิ่น กำแพงเพิ่นหนาเป็นเม็ดเพิ่นนี่พี่น้องเห็นบ่ กำแพงแต่ละอันนั้น หม้องนี้ เห็นบ่เพิ่น หม้องใดก็เป็นตาเมืองตาชมคือหยังนี่ นี่ กำแพงเมืองเมืองกำแพงโลดนี่เนาะอีสานฝรั่งก็มันนั่งเล่นอยู่นี่ล่ะ นี่ นั่งเล่นลางเที่ยก็เอาขนมเส้นมากินเนาะ เฮ็ดขนมเส้นเฮ็ดยำมานั่งกินกับพ่อใหญ่ ถังขยะก็มีพร้อมห้ามทิ้งขยะเด้อพี่น้องบ่มีบ่มีสกปรกเด้มึงเด้อ มึงเด้อเด้อบ้านเฮา มึงเป็นตัวอย่างโลด บ่มีขยงขยะเลยเด้อพี่น้องจ๋า เห็นบ่ <coughs> กำแพงพี่น้อง กำแพงทุกกำแพงมันสิมีหน้าต่าง กำแพงก็หนาหนาพุ่นหน้าต่างเพิ่นก็น้อยๆ <laughs> หน้าต่างมีบักหลายบาน เห็นบ่ นี่ หอ <laughs> บ้านเฮาก็จะเป็นหอหยังนี่ หอกระจายข่าวเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นี่ หม้องนี้คือสิแม่นสถานที่ เล่นที่นั่นเพิ่นแหม ของปราสาทเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่เรื่องเอ่อเล่นกีฬากีฬา สถานที่จัดงานรื่นเริงอิหยังก็สิแม่นแบบนี้ล่ะสิแม่นเนาะ อืมนี่ นี่ล่ะ แดดแดดนี่ จะแต่คิดว่ามันสิร้อนเด้อพี่น้องแดดคักๆเย็นมันลม ลมพัดมาเย็นคือหยังนี่บ่มีร้อนเด้อจ้า เพราะอันเทิงเขานะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่ สถานที่ เล่นที่เที่ยว สถานที่ออกกำลังกายของคนเยอรมันแต่ว่าคันเป็นเมืองไทยก็คือสิอนุรักษ์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ้านนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่มีขยะเด้อพี่น้องสังเกตโลดขยะไม่มีเด้อค่ะเด้อเมือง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 โลด เมืองเอา ขยะก็คือใบไม้ มีแต่ใบไม้ อันนี้ก็สิเป็นอุโมงค์อิหยังบุนี่พี่น้อง นี่คนก็เข้าไปเด้อแต่ว่ายายบ่เข้าไปดอกมัน มันมันโดนเนาะค่ะเนาะ มันโดนแล้วมันสิอับชื้นยายบ่เข้าไปดอก นี่ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์อีก ขึ้นมาเมือง ชมวิว ติดลบคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยอันนี้ยังสูงเห็นบ่ โอ้ย หิมะลงนิดนิดน้อยๆเนาะ พามาเมืองวิว พามาเที่ยว โฮมบวกปราสาทโฮมบวกเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า อีสานฝรั่งพามาเมืองบ้านเมืองเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้บ้านเฮาเห็น อยากให้เฮาบ้านเฮาได้เห็นได้เมืองว่าบ้านเพิ่นก็มีปราสาทเก่าๆอืม อีสานฝรั่งก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้าชมเด้อค่ะเด้อผู้ที่เข้าเมือง ผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง อีสานฝรั่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนี่คือการมา ถ่ายให้เมือง ว่าบ้านเพิ่นเป็นจั่งใดบ้านเพิ่นก็มีเมืองเก่าเด้อค่ะเด้อ อีสานฝรั่งก็อยากให้บ้านเฮาเห็นเนาะค่ะเนาะ อีสานฝรั่งก็ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ